Won't be the death of me. I need a sign from heaven, 'cause I know I still believe. Mesmerized, I can see the prize.
นัดชิงกำลังจะเริ่มแล้วครับมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ไปครอง และนี่คือ 11 ตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เริ่มการแข่งขัน ออกบอลไปข้างหน้า พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม จ่ายไปด้านข้าง มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ มีพื้นที่เห็นช่องให้ยิงแล้วครับ เข้าไปแล้วจากความสเปะสปะของเกมรับ แม้สถานการณ์จะยังเป็นต่อแต่ลูกนี้ก็ถือเป็นการเตือนสติครับ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายไปด้านข้าง จ่ายไปด้านข้าง บล็อกได้เยี่ยมครับ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ตัดสินใจพลาดเลยครับ ส่งคืนก่อน จ่ายได้แม่น เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ จังหวะนี้ฟาวล์ชัดเจนไม่ต้องโต้แย้งเลยครับ กำลังจะเตะฟรีคิก อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ แทงทะลุไปทางซ้าย จังหวะนี้ได้ยิงจากในกรอบ ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ จ่ายไปด้านข้าง ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว เก็บบอลไว้ก่อนครับ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายไปด้านข้าง เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ฟุตเวิร์กไม่ธรรมดาจริงๆ เกือบเป็นประตูแต่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โอ้เกือบแล้วครับ เริ่มมองหาเป้าที่จะโยนแล้วครับ เป็นครึ่งแรกที่สนุกและเล่นได้ดีกันทั้ง
รดน้ำทีไรสายยางรั่วพันกันทุกที
เริ่มครึ่งหลังครับมีเรื่องที่ต้องแก้ไขพอสมควรจากผลงานในครึ่งแรก จ่ายไปข้างหน้า ฟาวครับแบบนี้ฟาวแน่นอน ใบเหลืองครับ เตรียมจะเล่นเร็วแล้วครับ แทงทะลุได้สวยมาก ได้ดวลกับผู้รักษาประตูแล้วครับเป็นประตูที่สุดยอดครับ เริ่มกันใหม่ครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ จ่ายไปด้านข้าง ฉกบอลมาได้ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ เข้าไปแล้วเป็นประตูที่สมบูรณ์แบบครับ เป็นประตูที่เตือนว่านี่ไม่ใช่เกมที่ง่ายแม้จะนำอยู่ครับ จ่ายทะลุครับ เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม จะโดนสวนกลับนะครับทีนี้ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุ โยนไปที่เสาสอง มีช่องให้จ่ายทะลุ เอาละครับหลุดเดี่ยวมาแล้วเหลือแค่ผู้รักษาประตู พวกเขาพยายามสร้างพื้นที่ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ แนวรับทำได้ดีทีเดียว เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ลองจ่ายทะลุช่อง ต้องจบเองแล้วครับ เซฟได้สุดยอดครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ มีโอกาสแล้วครับจังหวะนี้ เกือบเป็นประตูแต่ผู้รักษาประตูเซฟได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ได้จบแบบทุลักทุเลครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ จ่ายทะลุครับ เข้ามาตัดบอลได้สวยมากครับ ลองจ่ายทะลุช่อง มีโอกาสแล้วครับ บอลหลุดเสาออกไป โอ้โหจบได้น่าผิดหวังสุดๆครับไม่แน่ใจว่ายิงหรือสกัดกันแน่ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ จ่ายไปข้างหน้า ตัดสินใจพลาดเลยครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ปล่อยให้หลุดมาแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ โอ้โหพลาดโอกาสทองฝังเพชรเลยครับ โค้ชตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะเปลี่ยนเขาออกมาพักแล้วครับ เปิดทันทีครับ ทดเวลาครบแล้วครับในที่สุดผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน และแล้วฤดูกาลสุดระทึกของพวกเขาก็จบลงด้วยการคว้าแชมป์ถ้วยนี้ได้สำเร็จพวกเขาได้แสดงถึงความมุ่งมั่นและความยอดเยี่ยมตลอดเส้นทางจนถึงนัดสุดท้ายชัยชนะครั้งนี้พิสูจน์ถึงทักษะที่สุดยอดและความพยายามอย่างไม่ย่อท้อของพวกเขาขอแสดงความยินดีกับชัยชนะที่สมศักดิ์ศรีอย่างยิ่งครับ